สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับของโหน่ง วิชิตชัย Channel ครับพี่น้องครับ มื้อนี้โหน่งอยู่จังหวัดตรังนะครับ อยู่ภาคใต้นะครับ พี่น้องครับ มานะครับทดสอบนายนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้แวะมาเที่ยวนะครับผม ตอนนี้เฮาฮอดจังหวัดตรังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยสิเข้ามาไหว้มากราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดนะครับ ผมบอกว่ามาฮอดนี่แล้ว มาถึงที่นี่แล้วต้องมาฝากเนื้อฝากตัว มาขอพรมาสักการะนะครับ อยู่ด้านหลังครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาขึ้นไปกราบไปไหว้กันเลยครับพี่น้องครับ ไป
รัษฎานุประดิษฐ์
ท่านพระยา
รัษฎา
รัษฎานุประดิษฐ์
นุประดิษฐ์
นุประดิษฐ์
ครับ นะครับ ชื่อเล่นก็นายโคสิมบี้ ณ ระนอง
อ๋อ
ชื่อเล่น
คนที่นำต้น
ต้นยางพาราต้นแรกครับ ก็ประเทศไทย
คนที่นำต้น
นี่ประวัติหมดเลย
ยางพาราต้นแรกของประเทศไทยครับพี่น้อง ครับ
ต้นยางอยู่
นี่นะครับ
ต้นแรกอยู่ที่กระตัง กระตัง ต้นแรก
เป็นคนนำยางพาราต้นแรกนะครับ เข้ามาในประเทศไทยนะครับ มาฮอดเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เราจะไปซอยๆ ตามกันเรียบร้อยแล้วครับ ไป เป็นอนุสาวรีย์ครับพี่น้องครับ เป็นอนุสาวรีย์นะครับ ผู้ที่นำต้นยางพาราเข้ามาในประเทศไทยนะครับ เป็นคนแรกนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่พักต่อนะครับ เดินทางไปที่พักต่อ รถตู้จอดอยู่ข้างหน้า พระยา รัชธานุประดิษฐ์ พระยารัชธานุประดิษฐ์ ครับพี่น้อง คลิปแรกที่มาตรังเอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งนะครับ ถ้ารอเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะไปเที่ยวหม่องใด แล้วก็ไปพักหม่องใดนะครับ คลิปแรกเอาพี่น้องมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ คนแรกที่นำ ต้น ยางพาราเข้ามาในประเทศไทยเป็นคนแรก นะครับ นั่นก็คือนะครับพระยา รัชธานุประดิษฐ์ มณีสรภักดี นะครับ ผมอ่านผิดขอโทษนำด้วยครับเด้อนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่แล้วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย รถพี่น้องรถ